ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Cooking by แม่เจี๊ยบนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรจะนำมาเสนอให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ขอนำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ เอ๊ เห็นไหมคะทุกๆคน นี่คืออะไร ไข่ค่ะ ไข่ เราจะมาทำยำไข่ดาวกันนะคะ เมนูง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เปิดตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตอกไข่ลงไปดาวไข่กันค่ะ วู้ โชคดีจังเลย มีสองฟอง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาดาวไข่กันก่อนนะคะ คุณผู้ชม พอดาวไข่ วันนี้เราจะดาวไข่กันทั้งหมด สี่ฟองนะคะ พอดีว่าน้ำมันยังไม่ร้อน แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะชอบไข่แบบกรอบๆนะคะ บางคนก็จะชอบไข่แบบไม่กรอบนะคะอืมเห็นกันไหมคะให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะคะอันนี้คือน้ำมันไม่ร้อนนะคะ คุณผู้ชม เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ เนื้อไข่ขาวมันก็เลยไม่ฟูนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้เนื้อไข่ขาวฟูกรอบ เราต้องใช้น้ำมันร้อน อุ้ยเริ่มมาแล้ว ใช้ไฟกลางนะคะ ให้ไข่ดา ให้ไข่แดงนะคะ สุกนอกแล้วข้างในแบบเยิ้มๆนิดนึงก็ได้นะคะ หรือว่าอยากให้สุกเลยก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ บางคนก็จะชอบไม่ชอบไข่ดาวที่แบบว่ากรอบเนาะ อันนี้ก็จะทอดสองแบบนะคะ อ่า พอแล้วนะคะ เราจะดาวทั้งหมดสี่ฟองนะคะ เห็นไหมคะ ไข่ดาว เครื่องยำ เครื่องยำก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูซอย อ่า อะไรนะ หอมหัวแดงใหญ่นะคะ แล้วก็ขึ้นฉ่าย แค่นั้นเองค่ะ มะนาว น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ อุ้ย บางคนก็ชอบแบบนี้นะคะ บางคนจะชอบไข่ดาวกรอบๆ ไข่ขาวกรอบๆ ไข่ย่างมะตูม เวลาเราไปสั่งกะเพราเนาะ ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวอย่างเงี้ยนะคะ ไข่กรอบไม่กรอบ ถ้าไฟแรงเกินมันก็จะกรอบไว กลับด้านนิดนึงเนาะ ไข่ยำไข่ดาวนะคะ โดยส่วนตัวอยากให้ไข่แดงมันสุกเนาะ ถ้าไข่แดงไม่สุกมันก็จะแบบเยิ้มๆ เวลาเรา มันก็จะเลี่ยนนะคะ เวลา อ่า เห็นไหมคะ ฟองที่สามนะคะ ฟึบ มาแล้วค่ะ ความสนุกมันอยู่ตรงที่ดาวไข่เนาะ วุ้ย บางคนจะชอบแบบนี้ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงเนาะ นี่นะคะ ตักน้ำมันราดเข้าไปข้างในมันจะได้สุกเนาะ สำหรับคนที่ชอบกรอบนะคะ ฟึบฟึบฟึบ อ่า อันนี้คือไฟร้อนค่ะ ข้างในยังไม่ กลับด้านนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ กรอบเลยค่ะ สีสันสวยงาม ทอดทั้งหมดกี่ฟองนะคะ คุณผู้ชม สี่ฟอง ไข่เหลือในตู้เย็น สี่ฟอง เราก็ต้อง มันมีแค่นี้ก็ทำแค่นี้นะคะ อึ๊บ อ่า ฟองสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าวว้าวว้าว ฟูฟ่องสวยงาม อ่า อันนี้หน้าตาที่ทอดแล้ว ใส่จาน เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น ถ้าไฟแรงมันก็จะสุกไวนะคะ อุ้ย น้ำมันกระเด็นค่ะคุณผู้ชม ในตัวไข่มันจะมีน้ำของมันนะเนาะ มีน้ำเวลาโดนน้ำมันร้อนๆมันก็จะแบบ กระเด็นได้นะคะ กลับด้านเนาะ ให้สุกทั่วๆ อ่า คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ หน้าตาไข่ดาวของเรา ปิดแก๊สเลยนะคะ ไข่หมดแล้ว ยำทั้งหมดสี่ฟองนะคะ อ่า นี่นะคะ หน้าตาไข่ดาว เห็นไหมคะ นี่ใส่จาน นี่ค่ะ ไข่ดาวของเรา นี่นะคะ คุณผู้ชม หน้าตาไข่ดาวของเราที่เราทอดไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้แหละค่ะ กรอบ เห็นไหมคะ ตัวไข่ขาวก็จะกรอบ ไข่แดงก็จะสุกนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนไข่ดาวฟองแรกเห็นไหมคะ น้ำมันมันไม่ร้อนค่ะ ไข่มันก็จะไม่ฟูกรอบ แต่ส่วนที่ใบท้ายๆเห็นไหมคะ น้ำมันร้อนมันก็จะแบบฟูกรอบสำหรับคนที่ชอบเลยนะคะ เราก็จะทำหลายแบบเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันนะคะ สำหรับยำเนาะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็เครื่องที่สำหรับเราจะใช้ยำนะคะ ก็ทุกอย่างนี่คือล้างหมดแล้วนะคะ ก็ ก็จะมีหอมนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ตัวขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายเนาะ แล้วก็มะนาวนะคะ พริกนะคะ เราก็จะมาซอยรวมกันเนาะ โดยส่วนตัวแล้วก็คือว่าจะหั่นไข่ดาวเสร็จ แล้วก็ใส่ในจานแล้วเราก็เตรียมน้ำยำแล้วเราก็ไปราดเอานะคะ เพราะว่าถ้าเราคลุกไข่ดาวไปด้วยนะคะ มันก็จะ เละเนาะ เอาค่ะ ซอยหอมกันนะคะ กะเอา กะเอานะคะ ตามปริมาณเนาะ หอมหัวใหญ่นี่คือล้าง เราปอกเปลือกมันแล้วเราก็ล้างแล้วนะคะ แล้วก็ ตัวขึ้นช่ายนะคะ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ไม่ต้อง ซอยละเอียดมากนะคะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้ว ไม่หมด พริกนะคะ พอดีว่าในตู้เย็นไม่มีพริกขี้หนูค่ะ มีแต่พริกชี้ฟ้า ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามีพริกขี้หนูจะหอมมากๆ เราใช้วิธีในการซอยเอานะคะ แต่คุณผู้ชมจะสามารถ ทุบก็ได้นะคะ ทุบๆแล้วก็ซอย หรือว่าเอาไปโขลกก็ได้นะคะ โอ้เยอะพอสมควร น่าจะเผ็ด อ่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไปเลย นี่เนาะ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักราดเนาะ แล้วก็ตัวมะนาวนะคะ มะนาวน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ เราจะ ใส่แค่ หนึ่งกลีบ แล้วก็อีกหนึ่งกลีบไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ ค่อยชิมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำปลามาใส่นะคะ น้ำปลา น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำปลาเลย กะเอานะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อน น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนิดเดียวนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลจากหญ้าหวาน ใส่นิดเดียว อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาคนกันนะคะ คลุกเคล้า แล้วก็ชิมนะคะว่า รสชาติจะเป็นยังไง วันนี้เรามีเมนูง่ายๆมาทำเสนอนะคะ มานำเสนอนะคะ ยำไข่ดาวค่ะ ใช้วัตถุดิบที่มีในตู้เย็นนะคะ มาทำเนาะ นี่สำหรับคนที่ชื่นชอบขึ้นฉ่าย หอมหัวใหญ่กินนะคะ เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนเนาะ คนนะคะ แต่ถ้าใครมีเหมือนเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ คนจนตัวน้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะว่ารสชาติได้หรือเปล่า ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ อืม หืม แซ่บค่ะ เปรี้ยว เผ็ด หวานนิดนึง แล้วก็มีความเค็มของน้ำปลานะคะ อร่อยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต ล้างเขียงแป๊บนึง เราจะมาหั่นไข่ดาวกันนะคะ ไข่ดาว ไข่ดาวที่เราดาวไว้เมื่อกี้นี้ นี่นะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้วนะ หั่นนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ สี่ก็พอนะคะ สี่เนาะ ฟึบ แบ่งสี่นะคะ ชิ้นเล็กเกิน โอ้ ไข่ดาวกรอบค่ะ ปึ๊บ พยายามหั่นให้ขาดในทีเดียวนะคะ ให้ขาดในทีเดียวเลย ปึ๊บ เป็นเสน่ห์ของไข่ดาวนะคะ ไข่แดง ไข่ขาวเนาะ กรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันคุณผู้ชมคะ อันนี้เราเปลี่ยนจานแล้ว นี่นะคะ ไข่ดาวที่เราหั่นแล้วนะคะ เราก็ตักน้ำยำ ราดลงไปเลยค่ะ เปรี้ยว เค็มนะคะ หวานตามนะคะ นี่นะคะ ตักราดลงไปเลย นี่นะคะ ราดให้ทั่วเลยเนาะ เพราะว่าเราจะไม่คลุกอะค่ะ เราจะตักราด ไม่งั้นมันจะทำให้ไข่ดาวเละ นะคะ นี่เห็นไหมคะ น่ากินไหมเอ่ย ลองไปทำตามกันนะคะ เมนู ยำไข่ดาวค่ะ โอเคค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ด้วยเมนูยำไข่ดาวแบบง่ายๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันในเมนูหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ